เออรดน้ำลูกเออืง่าๆของหนูทเทาเหมือนเทจบเอาก็เทไปสิคะแล้วเอาไว้ทำไมลูกก็ไปเทสิไม่หนูจะมาปลูกต้นมะม่วงมันไม่ขึ้นยังไม่มีเม็ดแกนู่นเอาไปใส่เจไปไหนแล้วคะตอนนี้นลูกหนูเอยู่บาูเทาาหยอ่าอตัดหญ้าอยู่ลูกก้าไปรถอีกเลยลูกให้ต้นนี้ก่อนอาอ ค่ะมีโตรหรอกจนกว่าหนูฟันหนูจะขึ้นไหนเขาเรียกอะไรอ่ะไม่รู้ภาษากรุงเทพพ่อไม่รู้ภาษาบ้านนอกพักบ่วงดึงออกมาหน่อยลูกดึงออกมาหน่อยเ็เรียบ้อยดึงมาดึงมานี่ดึงมาค่าะพ่อหนู <โฮ S 2> ขาขาขาจะมาขี้บัวใส่ด้วยจ เย็บไว้ให้มันแน่นวนเหลอคะเก็บดึงออกมาหมดเลยอ่าดึงมาลูกสุกมันกินได้ไม่รู้เขาเรียกลูกอะไรพ่อก็ไม่รู้แต่รู้ก็คือมันไม่เจ็บอ่ะหนูก็ไปเสิร์ชในกรุ๊กกัสิแต่รู้ก็คือมันไม่เจ็บก็ออันนี้แหละเมื่อเห็นมันหล่นที่พื้นก็เลย,เยก็เลยลองบีบดูโอโ๋อโหยอ๋อโหยอาหารเคียบเลยค่ะกินสิ มันเอ้ามันไม่มีหนามก็ดีแล้วถ้ามีหนามก็โดนตำมือแล้วขาอันนี้หนูเป็นคนเอามาจ้านั่นนหะลูกดิบมันแล้วไหนล่ะลูกผิดนู่นน่ะที่น้องเอามาลูกอายสี่ท้องลมค่ะค่ะค่ะนั่นแหละกินได้ถ้าหลงป่าเรากินได้ใชถ้าอ่หลงป่าเรากินได้ถ้าหลงทองหล่อเรากินไม่ได้หลงทองหล่อคืออะไรคะโตขึ้นเดี๋ยวหนูก็รู้เองลูกค่ะ อ้ามันตายแล้วล,ลูวลกค่ะค่ะเอาระวังแยแ้่นะนะแย้ขึ้นขาขึ้นขาหนูนแเละแยะ้ไอที่เรามาปล่อยยังไงไม่รู้พอ่อค่ะแต่พ่อขาโอ้โหมันบินนิ้วหนูกลัวป้างเหกลัวนี่อันนี้จะมาบิค่ะ กินได้เนี่ยกินเลยหนูก็กินเลยกินอาหารเป็ต้นไม้จ้ะกินให้พ่อดูหน่อยเป็อาหารเปนต้นไม้เกลียวเกลียวไม่เกลยวไม่กินกินแล้วเร็วอร่อยป่ะป่ะลมมามันจะพัดขวดอ่ะอร่อยไหมคะพอแล้ว 哦。Oh, no.